สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูกล่องแหลมนะครับผมกล่องแหลม8หัวนะครับผมตัวละ4หัวนะครับผมตัวนี้ 5,000 บาทนะครับผม2กล่อง 5,000 นะครับกล่องละ 2,500 นะครับผมใครสนใจนะครับสายก็มีนะครับผม สายสั้นๆเล็กๆน้อยๆตัวนั้น25 เมตรนะครับเบอร์ 2.5 นะครับผม4คอนะครับผมตัวนี้ใช้เป็น2.66 โอห์มนะครับผมก็ต่อมา3เส้น นะครับตัวนี้ก็ เอาไปเลยนะครับผม1,200นะครับเส้นละ600นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น สายเล็กๆนะครับผมเส้นละ200-300นะครับสนใจก็ทักแชทมาหาช่างชนได้นะครับผม มา
นี่
ดูทางนี้นะครับผม บอร์ดคุมไฟนะครับผม บอร์ดคุมไฟก็มีนะครับผม บอร์ดคุมไฟตัวนี้1,500นะครับผมของทาดานะครับ1,500นะครับแจ่มๆเลยนะครับผม switching ก็มี2ตัวนะครับผมอีกตัวหนึ่งอยู่ในกล่องนะครับผมใครหาอยู่ไม่รู้ขายเท่าไหร่นะครับผม2อัน 1,100ครับผมอันละ500ไม่รู้ถูกหรือแพงนะครับว่ากันไป นะครับผมคีย์บอร์ดนะครับผมพร้อมขา นะครับพร้อมขา 3,500 บาทนะครับผมส่ง500นะครับ 4,000นะครับผมส่ง500 บาทนะครับผมคีย์บอร์ดนะครับใครหาอยู่ของโรแลนด์นะครับ JB35 นะครับผม มาดูตัวนี้นะครับผม ด้านบนนะครับผม ด้านบนจะเป็นเอฟเฟกนะครับ1 Sound Pro นะครับผมตัวละ 1,200 บาทนะครับฟอ TBX ตัวละ 1,000 นะครับผม Actor นะครับผมจะเป็น เขาเรียก boost น่าจะเป็น boost นะครับผม low อันนี้ low นะครับอันนี้ high นะครับผมตัวนี้ 1,000 บาทนะครับผม DBX V Cross อะไรเอฟเฟกนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับผมตัวนี้ 1,000 บาทนะครับผม 1,000 บาทนะครับผมตัวนี้จะเป็น amp sound นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับมี sub มี low ด้วยนะครับผมมี master ตัวนี้จะเป็น volume นะครับน่าจะตกแต่งเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมขายถูกๆไปเลยนะครับ 1,000 บาทเอาไปใช้เอานะครับผม ตู้ sub bass นะครับผมบริษัทงานบริษัท NPE นะครับ18 นิ้ว นะครับผมคู่ละ 7,500 บาทนะครับผมคู่ละ 7,500 บาทสวยนะครับตะแกรง นะครับผม
ตู้เปล่า
ตู้เปล่าไม่ได้แยกครับผมตู้บริษัทครับต้องมาด้วยกันนะครับผมตัวนี้เป็นเป๊กซาวนะครับผมตู้เปล่าก็ ใบละ 1,200นะครับผมใบละ 1,200นะครับรวมส่งให้เลยนะครับใครสนใจนะครับพร้อมดอกก็ ประมาณสัก 3,000 4,000นะครับแล้วแต่ ทักแชทมานะครับผมใครสนใจตัวไหนนะครับผม
นี่ก่อนก็ได้นี่
มาดูตู้เบส V1000 นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปิดหน้านะครับเป็นดอก Challenger 15 นิ้วนะครับผม ดอก Challenger 15 นิ้วนะครับผมตัวนี้ใบละ 3,500 บาทนะครับรวมส่ง ใบละ 3,500 บาทรวมส่งลูกดอกเดิมทุกดอกนะครับผม ดอกเดิมทุกดอก ข้างล่างนะครับผมจะเป็นตู้ ตะแกรงปั๊มอย่างดีเลยนะครับผมเป็นไม้ particle นะครับย้ำไม้ particle นะครับ15 นิ้ว พร้อมดอก MS นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ อยู่ที่ 2,500นะครับผมคู่หนึ่ง2,500นะครับผม power เอาไปดันกลางดันเบสได้นะครับผม12 15นะครับผมสบายสบายตัวนี้ 4,500 บาทนะครับผม 4,500 บาทนะครับผม ส่วน NTS นี่ยังไม่ได้แกะนะครับผมเป็นตู้มี power ในตัวนะครับผมอันนี้คู่ละ 4,500 ครับ 15 นิ้วเป็น PS นะครับพร้อมดอก P Audio นะครับผม P Audio นะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเดคคอนนะครับผม ใบละ 2,000 นะครับผมดอกเดิมๆทุกดอกนะครับผม ใบละ 2,000 นะครับของใหม่ 2,500 นะครับผมก็ประหยัดไป 500 นะครับใครสนใจ นะครับผมใครสนใจนะครับมี4ใบนะครับผม มี4ใบนะครับฟิล์มเอาไว้อย่างดีเลยนะครับผม และขายไปแล้วครับผม ก็จะมี ตัวนี้นะครับผม ใครสนใจ ดอกลำโพงหรือว่าอะไรก็ทักแชทมาสอบถามช่างชนได้ตลอดเวลานะครับผม ที่ 0650860361 ช่างชน นะครับผมมาดูตู้นะครับผมแผ่นดินไหวยังอยู่นะครับผมแผ่นดินไหวก็ ใบละ 1,200 บาทและ 1,500 บาทตามสภาพนะครับผมด้านบน 15 นิ้วนะครับจะเป็น 15 นิ้วใบละ 700 นะครับผม มีใบไม่สวย 300 นะครับแต่ค่าส่งมันแพงนะครับ300 กว่าบาทนะครับผมฮอลโหลดนะครับผมคู่ละ 3,000 นะครับผมฮอลโหลดคู่ละ 3,000 สนใจสินค้าช่างชนก็ 0650860361 ช่างชนพนมดงรักนะครับผมลืมให้ดู rack นะครับผม rack ไม้ตัวนี้ยังไม่มีคนจอง นะครับผม rack ไม้ตัวละ 1,500 บาทรวมส่งนะครับผม ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ